ชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือน มีนาคมปี 2568 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าจังหวะของ ชาวราศีสิงห์ซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะ ทีนี้ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ต้องบอกกันนะคะ ในช่วง เรื่องราวแห่งความรัก ดวงชะตาเนี่ยนะ ยังมีเสาซึ่งเล็งดวงชะตาอยู่ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักหรือเรื่องของธุรกิจหุ้นส่วนน่ะ มันมีเรื่องราวที่อาจจะส่งผลให้จะต้องไปเจอปัญหา กับเรื่องราวของคนอื่น ฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าในช่วงของเดือน มีนาคมเนี่ย ก็ยังไม่ได้อยู่ในมุมดี เพราะดาวคู่ครองในดวงชะตาเนี่ยก็คือดาวพระราหู ยังโคจรอยู่ในมุมที่เป็นมรณะ อีกทั้งดาวพระเสาร์ซึ่งยังโคจรเล็งอยู่ ฉะนั้นความรักของดวงชะตาชาวราศีสิงห์เนี่ยสำหรับคนโสดนี่อาจจะต้องพึงระมัดระวัง เพราะว่าจะเจอคนที่เข้ามา แล้วคบกันไปมันก็จะมีปัญหา นั้นแปลว่ามันยังไปไม่สุด นะ ไปไม่สุดมันต้องมีปัญหา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่คุณจะต้องไปเหนื่อยใจกับ คนรักหรือคู่ครองของคุณเนี่ยที่เข้ามานะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย ซึ่ง ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพุธซึ่งโคจรนะ เข้าสู่ราศีมีนในเรือนที่เป็นมรณะ ฉะนั้นแปลว่ารายการเงินในช่วงนี้มันมีรายจ่ายซึ่งเป็นมรณะมีเงินที่ต้องรั่วไหลไปกับเรื่องของการงานไปในเรื่องของการลงทุน นะ ฉะนั้นอาจจะไปร่วมกับ หุ้นส่วน คนรักหรือคู่ครอง ฉะนั้นมีเกณฑ์เรื่องของรายจ่าย ฉะนั้นแปลว่าอะไร ไม่ว่าในจังหวะของช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนสำหรับทิศทางถ้ามีคนที่ ชวนเข้ามาให้ลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะ จง คิดไว้เสมอว่า จะทำให้เราต้องไปวุ่นวายกับอุปสรรคหรือปัญหา ต้องระวังในเรื่องของคดีความด้วยในเรื่องของการขับรถ ยวดยานพาหนะเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่ส่งผลให้จะต้องไปเจอปัญหา เพราะว่าทั้งตัวเราโคจรไปเป็นมรณะ มรณะหมายถึงว่าเดินทางไปไหนหรือว่ามาจากสัจจะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เมื่อเดินทางไปเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่ส่งผลในรูปของความเสียหาย ฉะนั้นแปลว่าดวงชะตาคือถ้าทำอะไรเนี่ย ต้องระมัดระวังตัวให้ดี อย่ามั่นใจในตัวเอง เพราะว่า ดาวที่โคจรอยู่มุมไม่ดี ฉะนั้นแปลว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ดี ไม่ดีก็คือหมายถึงว่าเข้ามาก็คือมีเล่ห์เหลี่ยม หรือมีกลวิธีที่จะเข้ามาหลอกล่อเราที่ทำให้เราอาจจะต้องไปเจอปัญหานะ สำหรับทิศทางด้านการงานน่ะ ถ้าดูจากมุมดวงเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์งานโครงการ แต่มันยังอยู่ในมุมที่ หรืออาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน ช่วยเหลือการเรียนการศึกษาก็สามารถไปได้ แต่ดาวการงานในพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยโคจรไปเป็นมรณะ ฉะนั้นการงานมันต้องไปเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา หรือบางคนอาจจะต้องทำงานเกี่ยวเรื่องของการส่งออกต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ยก็ถือว่าดี เพราะถือว่าได้ไปใช้ในเรื่องราวของความเป็นมรณะ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างที่ ในช่วงนี้ถ้าใครสมัครงานนะต้องบอกก่อนนะ อาจจะได้งานทำค่อนข้างยากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอปัญหาเรื่องงานหรืออะไรเนี่ยเข้ามาจงอดทนแล้วก็ พยายามนะทำงานไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าออกจากงานจะมีเกณฑ์ได้งานค่อนข้างยาก เพราะว่าดาวการงานตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะโคจรในลักษณะที่พักองศาในช่วงของ 14 มีนาคม และจะโคจรเริ่มโคจรมนในวันที่ 19 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม ฉะนั้นช่วงที่โคจรไปในลักษณะมนโคจรในลักษณะนิ่ง การงานยังมีเรื่องจุกจิกเรื่องให้จะต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องต้องวุ่นวายกับเอกสาร สัญญานะหรือเรื่องราวที่เข้ามา ต่างๆมากมาย ฉะนั้นแปลว่าการงานยัง มีเรื่องราวซึ่งเป็นเกษตรสลับเรือแต่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง การงานไปได้ แต่เพียงแต่ว่าคนที่จะไปลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอาจจะ อยากขอให้ดูให้ดีๆตรวจสอบให้รอบคอบนะเพราะว่าจะมีคนที่เข้า มาและไม่ประสงค์ดี ซึ่งมันมีเรื่องราวที่ส่งผลให้จะต้องไปเจอคดีความ เกี่ยวกับเรื่องการเงินขึ้นโรงพัก นะอะไรประมาณนี้ฉะนั้นอาจจะต้องพึงระวังนะในทิศทางนี้สำหรับเรื่องโชคลาภถือว่าก็มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะเพราะว่า พันธุมาเป็นลาภะก็มีโชคจากเลขที่บ้านเลขที่รถนะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยดูที่ลัคนาราศีเป็นหลักเพราะว่าลัคนาคือเวลาเกิดจะ ชัดเจนแม่นยำมากกว่านะคะ